พี่มีของชิ้นนึงจะให้อ่ะ
โห
อ่ะ พี่ให้
ของคนอื่นให้โยมาเหอะ อย่ามาเนียน
ก็อุตส่าห์มาจัดให้นะ
พี่ป่า
ว่าไง
ขอบคุณนะ
หอมแก้มพี่สิ
เรื่องอะไรหรอ
โถ
เชี่ย เฮ้ยพี่ป่าทำอะไรเนี่ย
ตัวจริงอยู่นี่ มัวแต่ดูช่อดอกไม้อยู่ได้
ทำบ้าอะไรเนี่ย ปล่อย ไม่งั้น
ต่อยดิ ไปเลย
ปล่อยดิ ไม่ร้อนเหรอ
ไม่อะ พี่ชอบ โกรธเปล่าพี่แต่อ่างอะ
ถ้าโกรธจะยืนนิ่งๆให้ทำไหม ไปเดี๋ยวมาวะ มือออกไป
ไปเอาของมา
สำคัญมากเลยไง มันกี่โมงแล้วอ่ะ โทรศัพท์ก็ไม่เอาไป แล้วบอกเดี๋ยวมา ไอ้คนรออ่ะมันก็รอไปดิ ไอ้คนห่วงอ่ะ มันก็ห่วงไปดิ ขอโทษ กลับไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้มีเรียนไม่ใช่เหรอ อืม แต่อีกเดี๋ยว อะไร ไม่อยากรู้เหรอ ว่าหายไปไหนมา
เฮ้ยพี่ป่า ไปเอามาจากไหนอ่ะ รุ่นนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะ
เทพ
รู้ดี ว่าคงไม่ใช่ฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้าย
วันนี้เอาอะไรมาให้มั่งเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
จะตอบไปเนี้ย สำคัญที่สุดนะ สำคัญต่อชีวิตโย แล้วก็ชีวิตพี่ ในอนาคตอะ
อะไรหรอ
โย คือ เราสองคนก็ ใจตรงกันมานานแล้วเนาะ โยก็ชอบพี่ พี่ก็ชอบโย ไม่สิ พี่ก็รักโย ต่อไปเนี้ย พี่ขอดูแลโย ในฐานะแฟนได้ไหม คบกับพี่นะ
เชื่อพี่ป่า
ตกลงไหม
ยังมีหน้ามาถามอีก
ก็ ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่อยากได้ยินจากปาก
เดี๋ยวถีบเลย รูปตัวเองในห้องโยเยอะแยะ ยังมีหน้าไม่แน่ใจอีก
เป็นแฟนพี่แล้วนะ ถ้าใครถาม ก็บอกว่ามีแฟนแล้วนะ
บอกตัวเองดีกว่าไหม
พี่รักโยนะ